You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อครับมาคลิปนี้ คลิปนี้จะมาพูดคุยกับไอตัว Beyblade Metal Fight นะครับ ตัวนี้ ตัวนาฬิกาเนี่ย ผมรู้แล้วทำไมมันถึงแพงครับ เข้าไปถามในกลุ่มมาอ่าเท่าที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ ไอตัวนี้เนี่ย มันเป็น Beyblade ที่ขึ้นแท่น Emperor Beyblade สายป้องกันนะครับ ที่มีน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่าการป้องกันเต็มแม็ก แล้วก็การหมุนของมันเนี่ย มันเป็นรูปแบบวงกลมนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นวงกลมจริงๆนะ มันจะมีความเบี้ยวอยู่ครับ คือมันไม่ได้กลมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันทำทรงกลมแต่ศูนย์ถ่วงมันไม่ได้กลมนะครับ มันเลยทำให้ตอนที่ชูตไปตอนแรกเนี่ย มันจะส่าย ทำให้สวิงไปชนกับตัวอื่น ทำให้ตัวอื่นเนี่ยกระเด้งออกไปหมดเลย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกคนนึงก็บอกหนักตีแรงเล่นมัน <laughs> ถึงกับโดนแบนเลยนะครับ โดนแบนออกจากการแข่ง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใช้แข่งแบบไหน กติกาเป็นยังไง แต่ถ้าถึงกับโดนแบนเนี่ย ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ไอตัวรูปทรงกลมๆเรียบๆเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าถ้ากดเนี่ย ถ้ากดมันไม่ซีเรียสเรื่องห้ามเบเบดซ้ำกันสามตัว ถ้าใครลงไอ้ตัวนี้ไปสามตัว รับรอง ไม่มีใครสู้ด้วยเลยครับ สมัยนู้นนะ โดนไอ้ตัวนี้เก็บหมด แล้วมันก็จะมีมีคนบอกด้วยว่าตัวที่จะมาสู้กับไอ้ตัวนี้ได้เนี่ย จะเป็นไอ้นี่จะเป็นตัวหมา หมาสามหัว นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้มานะครับ โดนแบนเลยออกจากการแข่งขัน อุ้ย บางที่ห้าม เล่นซ้ำอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันมีตารางด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาตารางให้ดู มีคนจัดอันดับด้วย ตัว Beyblade Metal Fight เนี่ย ว่าตัวไหนอยู่ในระดับไหนนะครับเดี๋ยวผมจะหาให้ดูครับแป๊บหนึ่ง อ่านี่ครับ มีคนจัดอันดับไปแล้วอ่าแม่งไม่หมุนวะ อ่านี่ครับ เขาจัดอันดับไว้แบบนี้ นี่มันอยู่ อยู่แรงเอส แรงเอสเก่งมาก <laughs> เพื่อนไม่อยากเล่นด้วย บอกโปร เขาจัดอันดับไว้นะครับผมไม่ได้ทำเองนะ มีคนจัดอันดับไว้ เนี่ยไอตัวนาฬิกาเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ส่วนอันบนเนี่ยเป็น หมาสามหัว สีทอง ซึ่งผมก็ สั่งมาเรียบร้อยเลยครับเป็นมือสองนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง แม่งยังไม่ส่งเลยเนี่ย เนี่ยครับ หมาสามหัว ถ้าใครบอกว่า ผมซื้อมาหกสิบเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเนี่ย ไม่ต้องมาอวดกันนะครับ มันของปลอมไอ้พวกหกสิบเจ็ดสิบอะ ของแท้มันสี่ร้อยขึ้นครับ หรือไม่ก็ตัวอื่นก็ร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นของมือสองนะ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย ก๊อปเพียวๆนี่มาซ้ำหัว สี่สิบเจ็ดบาท รวมส่งก็ประมาณ เกือบร้อยมั้งรวมส่ง เนี่ย งานก๊อป ตะกั่วเพียวๆ ของแท้มันไม่ใช่ตะกั่วนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ไม่น่านานเท่าไหร่ครับผมก็หายข้องใจแล้วว่ามันแพงเพราะอะไร คือพูดง่ายๆ มันเก่งนี่ครับ ชูดลงไปแล้วส่ายอันนี้ผมชูดไม่เต็มที่นะ เดี๋ยวลองให้มันลงในสนามจริงดูดีกว่า อ่า สนามจริงมาแล้วครับ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน อ่า มา มาลองกันครับ ไหนดูดิมันส่ายยังไง มันก็ไม่ส่ายเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเอาของเทียมเนี่ยครับ ชนแม่งเลย สูงเท่ากันเปล่าวะ โอ้อีเทียมนี่สูงกว่านี่หว่านี่ มันก็อยากเล่นอยู่ครับ แต่กลัวแม่งเป็นรอย เอาสักหน่อย อีเทียม อีเทียมร่วงมาแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้นี่ขนาดลงทีหลังนะเนี่ย พอแล้วดีกว่า เดี๋ยวแม่งเป็นรอย รอยเลยเนี่ย หมุนเพียวๆดีกว่า ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ความเป็นมาของไอ้ตัวนี้ ที่เขาบอกว่าเซียนนักเซียนหนา เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ